เดียกับแม่จะมาทำคลิปเห็ด ตอนนั้นไปหาตรงนั้นได้แต่คน
ไหนดูผลงานโอ้ยอันนี้ไปหาก่อนไปน้องกำลังไม่เจอไป เราได้เห็ดแดงก่อหรือเห็ดน้ำมา ตอนนี้เขากวาดนะ พื้นที่อย่างนี้คือเห็ด
นี้ก็จะไปหาตรงนี้ตรงพุทธสถาน
ตรงนี้มีต้น ใบเศษใบไม้แต่ก่อนแถวนี้มันชอบมี เอามาตัดหญ้า
และ เดี๋ยวเราจะไปดู เห็ดเพาะ ตรงนี้ถ้าเกิดเราไปเก็บทางที่มันเป็นดอกนะสามารถเอามาทำเป็นเล็บได้
<laughs> ดอกต้นหางนกยูง
มันเอาไปทำได้มันอันดอกเล็กๆของเห็ดเอาไปทำได้
แล้วทำไมหนูไม่ใส่หมวกทำไมพี่ยังใส่หมวก
ก็ไอดีไม่ใส่ไอดี บอกว่าให้
คือบริเวณพุทธสถานซึ่งคาดว่าจะมีเห็ดน้ำหมากอยู่เป็นบริเวณกว้างหรือเยอะมากโอ้ขยะ
เดี๋ยวเรา ก่อนเดี๋ยวจะหาของ ตรงนี้มันล่มลื่น
เอาของคอไปสิครับ ไหนเดียค่อยก่อน อันแรกเจอเดียหาเจอพี่ดินก็ตะกร้าวางก่อน ไอ้ดินหาอะไรแขวนหมวก หากิ่งไม้แขวนหมวก
นี่ดูดิ
ที่จริงเราต้องมีไม้เขี่ยเห็ดนะ อากาศดีมากไหมใครเจอแล้วบอกด้วย ทำไมมันน้อยจังเลยอ่ะ ปกติเยอะกว่านี้ ปกติเดินไปก็คือเจอเลย แล้วแม่พลอยบอกว่าแถวนี้โรงเรียนนะแถวนี้โรงเรียน โอ้นี่ไงร่องรอยของมันเหยียบ ที่จริงแถวนี้มันมีเห็ดเผาะเห็ดเผาะ
อันนี้น้องปล่อยเชื้อมันเอาไว้ ใครปล่อยเชื้อ
อ๋อตรงนี้เขาพังอันนี้เขาพังเสา อุ้ย มาดูคราบงู นี่กระดูกมัน
เหยียบมัน
เอา ไหนดูสิ เมื่อกี้เจอคราบงู ไหนทำไมแบบนี้ไม่เห็น
นี่
โอ้ดินสุดยอดเลย นี่ เดี๋ยวออกดิ
ตรงนี้ด้วย
อุ้ยดินแทบจะไม่ต้องอันนี้เลยดิน หนูได้สองด้านรักเลย แสดงว่ามันแอบอยู่ใต้ใบไม้ตรงนี้
ไอเดียอย่าเดิน
เราต้องใช้ไม้เขี่ยเอาไม้เขี่ยเร็วทุกคน คุณแม่เจอซากงูอ่ะ
หนูก็เจอ โอ้มันอยู่ตรงโคนต้นไม้น็อต
โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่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 
ขอเก็บบ้าง
อุ้ย อันนี้ลูกเล็กสงสารมันเมื่อกี้ไม่เห็นนะมันคงตายแล้ว
มันยังไม่ตายมันยังเป็นราก
เอาไว้แหละให้มันเป็นเชื้อ
เดี๋ยวปากเป็น
เฮ้ยเอ้ยเขียดน้อยโอ้ย
อึ่งนั่น
เอาเหรอตัวอื่น
อึ่ง
มันน้อยน้อย
น้องอึ่ง น้องอึ่งอึ่ง อึ่งมันมีอึ่ง
ไหนไหนเดียวขอใบมัน
ลูกอึ่งอ่ะ น้องอึ่ง นี่ก็ดูลายมัน
ลองขุด เดียวอย่าไปใส่นะ
ทำไมหนูชอบ
นี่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 
เก็บบ้าง
จิ๋วเลยแสดงว่าเราต้องใช้ไม้เขี่ย เราก็จะเจอ
ไอเดียไหนอึ่ง มา
ปล่อยมันลูก สงสาร มันจะได้โตเอ้าทำไมขาค่ะ ตรงนี้แล้วก็ตรง นี้ ตรงนี้ อาจจะอยู่ตรงนี้
มันอยู่ตรงนี้เหรอมั้ง แต่หนูไม่มีไม้เขี่ย
เอาก็ไปหาเอาสมุนไม้มีเยอะแยะ
นี่ดูเนื้อขาวมาก
ดิน
ลูกมันเล็กอยู่มันเล็กอยู่
เอาให้น้องเก็บ บอก
มันเล็กอยู่ มันเล็ก มันใหญ่แล้ว นี่มันเท่า
ดูอันนี้ยังเล็กอยู่เก็บไว้ปิดไว้ปิดไว้
นี่
เอ้ยปิดไว้ปิดไว้ตรงนี้เป็นดงเห็ดนะนี่
อันไม่ทำมันหล่น
เอาเหรอ
ปิดไว้
ปิดไว้มันจะได้โตลูก
ปิดไม่ให้คนอื่นมาเห็น
เราจะหาเจอไหม
เจอ
เราต้องมาหาตรงนี้นะครับอีกนะครับ
เลย ตอนเย็นเดี๋ยวมันก็โตใหญ่
อืม
เพราะเห็ดอะดอกเล็กอะวันหนึ่งถ้ามัน
มันโตเร็วเนาะ
บานอะ
เห็ดมันโตเร็ว แสดงว่าตอนนี้มันเข้ามาอยู่แถวหญ้านี่
โอ้ยมาสน ถ้าหนูเลยเชียร์มัน
เฮ้ยเห็ดปวกเขาออกไปเนี่ยเอาไอเดีย
ไม่
มันต้องขุดนี่ไงรากมันเห็ดปวกนี่หน้าคุณตาบอกว่าเห็ดปวกเราต้องเอา
นี่เดี๋ยวอย่าพึ่งหนูเป็นคนเจอ
เอาก็ขุดสิเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่เชื้อมันอยู่นี่
อุ้ยเจอ เห็ดปวก
ดูรากมันตาย ที่คุณตาบอกอยู่ว่ามี
อุ้ย
เออไม่เป็นไรลูกทิ้งไว้เป็นไอเดียยา
ยายเดียวเห็ดปวกพี่นะ
ให้พี่ทำ เออให้พี่ขุดเอา
พี่เป็นคนเจอเห็ดปวก
น้องก็ค่อย ดึงเอา โอ
อุ้ยเห็ดปวกจริงด้วย
้ เก่งมากเลยไอดินเยี่ยม
นี่เห็ดปวก
อือหือ
นี่มันต้องมีอีกแน่
มาดูเขา
แต่เชื้อสีบ้า
นี่ไงตัวปวก
นี่อันนี้อย่าไปทำปวก เจอแล้วตัวปวก
มาอีก เอาให้เดียวดูเม็ดนี้ขุดก่อนถอยออกมาไม่ต้องขุดก่อน
เพราะว่า ได้ค่ะ
โอ้ เห็ดปวกหันหน้ามาทำดีจัง โอ้เห็ดปวกไอเดีย
เห็ดปวกจริงเดี๋ยวเอาไปให้
เอามา เอาไปให้
ไอเดียเห็ดปวก
ดิน ไอเดียมาเก็บไอเดีย เออ
ว้าย
อะไรอ่ะ
อุ้ยหนี
เออเร็วๆ
อุ้ยเยอะเลย
ระวัง ลักกี้ถอยค่อยๆไอเดียอย่าเพิ่งไอเดีย โผล่เอา
เดี๋ยวหนูขุดเอง ไอเดียเดี๋ยวพี่ขุด เอง พี่บอกกี่ครั้งละ
ไอเดียมดเนี่ย อุ้ยไอเดีย
มาแล้ว นี่เห็ดปวก
ไหนดิดูโคนขามันดิใช่ไหม
ใช่
เออ ต้องดูโคนมัน ต้นนี้มันเน่า เฮ้ยมันใช่หรือเปล่า
เห็ดปวก แล้วที่ดอกแข็งๆเลยดิ
ลักกี้
พี่เจออีกแล้วนะ
เดี๋ยวไอเดียอย่าเพิ่งปล่อย
มันแข็งมาก งั้นพี่ไม่ทำสิพี่ยังไม่ได้เก็บเลยพี่เก็บได้แค่ดอกเดียว
ต้องหาเสียม ไหนดิดู เห็นไหมเห็ดปวก เห็ดปวกลักกี้ โอ้ยอีลักกี้มันมาทับเห็ดทำไม
เห็ดปวกมันจะวันอยู่
แสดงว่าตรงนี้มันมีนะ
มีเชื้อเห็ดด้วยนี่
เออ
ปิดไว้ก่อนเห็ดปวกเกิด
ดูสิลักกี้มันทับทำไม หาดูแถวนี้โชคดีหา
ถ้ามาตอนนี้เสียดายรักพี่เสีย
มันต้องแสดงว่าแถวนี้มันต้องมีนะเนี่ย เบิงลักกี้ หาดูตรงโคนต้นไม้ ไหน มามีว่ามามีต้องใส่แว่นตามาหาเห็ด